เคยได้ยินเรื่องเมืองใต้น้ำที่เขื่อนสิริกิติ์ไหม เขาว่ากันว่าก่อนสร้างเขื่อน ที่ตรงนั้นเคยเป็นหมู่บ้านที่เจริญรุ่งเรือง แต่แล้ววันหนึ่ง น้ำก็เริ่มท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านบางคนก็ไม่ยอมย้ายออก เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง จนกระทั่งน้ำท่วมมิดหลังคา ไม่มีใครรอดชีวิต นานมาแล้วมีกลุ่มนักประดาน้ำดำลงไปสำรวจใต้เขื่อน พวกเขาบอกว่าเห็นบ้านเรือน วัดวาอาราม ยังคงสภาพเดิมอยู่ เหมือนเมืองถูกแช่แข็งไว้ใต้น้ำ "เฮ้ย ดูนั่นสิ" หนึ่งในนักประดาน้ำอุทาน "อะไรน่ะ" เพื่อนถาม "เหมือนมีคนยืนอยู่ตรงหน้าต่างบ้านหลังนั้น" ทุกคนต่างขนลุกเกรียว รีบขึ้นจากน้ำแทบไม่ทัน หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครกล้าดำลงไปสำรวจอีกเลย ว่ากันว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง จะได้ยินเสียงระฆังจากวัดใต้น้ำ เสียงผู้คนร้องไห้ และเสียงสวดมนต์แผ่วเบาลอยขึ้นมาจากผืนน้ำ ใครที่ได้ยินมักจะเจอเรื่องไม่ดีตามมา เรื่องราวเมืองใต้น้ำเขื่อนสิริกิติ์ยังคงเป็นปริศนาและตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเครื่องเตือนใจว่าธรรมชาติยิ่งใหญ่เสมอ และบางครั้งความเชื่อใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดก็ได้